อะไรวะเนี่ย ผมถูกมัดไว้ ให้ตายเถอะ ที่นี่มันที่ไหนกันวะ ห้องนี้มันน่ากลัวซะจริง ก่อนหน้านั้นผมก็เห็นคนโดนฟันที่นี่ ผมต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้ได้ โอเค มันมัดไม่ค่อยแน่นมาก มันหลวมๆ ให้ตายเถอะ หลุดออกมาแล้ว เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไรด้วยครับ โอ้โห ที่นี่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ มันมีคราบและเศษเนื้อ ให้ตายดิ้นเถอะ โอเคนะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ผมแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม Granma นั่นเองนะครับ ผมเป็นเกมแนวสยองขวัญนะครับท่านผู้ชม โอเคในนี้เปิดได้ป่าวะ เป็นเกมสยองขวัญที่ผมไม่เคยเล่นเลยนะ นี่คือครั้งแรกผมก็ลองเล่นดู นี่คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย ผมได้ยินเสียงว่ะ ได้ยินเสียงคนเดินครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเจอดีวะเนี่ย เฮ้ย นั่นอะไรวะ อ๋อ เราต้องพยายามหาของสักหน่อยละ ที่นี่ซ่อนได้ ผมได้ยินเสียงโซ่ด้วยครับท่านผู้ชม เอาถ้ากดออกออกไงวะ ฮะ แล้วกดออกออกยังไงวะ โอเค ผมไม่รู้นะครับว่าเจ้าตัวแกนมานี้แกไปอยู่ที่ไหนแล้ว อ๋อ ตรงนี้มันมุดไปได้นี่ใช่ปะ อ๋อ ให้ตายดินี่ คุ้นๆแล้ว ผมต้องหาของแล้ว ที่นี่มันมีเศษแก้วแตกด้วย แสดงว่าที่นี่มันไม่ธรรมดานะ ผมจะต้องหาของอะไรสักที่หนึ่งแล้วแหละ ผมว่านะ ชั้นบนเนี่ยน่าจะมีอะไรดีๆรอผมอยู่แน่ๆ ลองขึ้นไปดูกันเถอะ ประตูบานนี้มันอะไรกันวะ เชี่ยแล้วไง ผมเจอ แกรนมา ทีนี้เปิดได้ไหมวะ เปิดไม่ได้ด้วย ผมรู้สึกว่าแกกำลังจะมาที่นี่หรือเปล่านะ ผมต้องหาที่ไปก่อนครับ ไม่มีเจ้าตัวไฟฉายหรืออะไรเลยครับท่านผู้ชม เอ่อ ผมติด มันไม่สามารถเปิดได้ครับ เดี๋ยวนะ หาของก่อน มันมืดมากแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปที่ไหน พวกตู้พวกนี้มันสามารถซ่อนได้ ที่นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย เสียงอะไรวะ เฮีย เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย มันไม่ได้มีแค่เราแล้วเว้ย มุดไม่ได้ด้วย มุดไม่ได้ด้วยเฮีย จะต้องเจอดีใช่ไหมเนี่ย ตัวนี้มันเป็นกระสุนนะ ถ้าจำไม่ผิดนะมันน่าจะเป็นกระสุนลูกซอง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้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  เฮ้ย แล้วผมก็โดนมัดคืน ให้ตายดิ มันหนีออกจากที่นี่มันยากมากเลยนะ ผมต้องไปเจ้าตรงนี้ครับ เป็นที่ที่แกรนมาไป มันน่าจะมีของให้ผมหาอยู่นะ แต่ว่ามัน ยากครับที่แบบเราจะออกไปจากที่นี่ และอีกอย่างเนี่ยผมยังไม่มีปืนเลยนะ ผมอยากได้ปืนสักกระบอกหนึ่ง ข้างบนเนี่ยเจ้าตัวแกรนมาอยู่ใช่ไหมก่อนหน้านั้น โห แล้วแม่งยืนด้วยอ่ะ เฮ้ยเหมือนแกจะวิ่งเร็วอยู่นะเนี่ย ไปที่ไหนดีวะ กูไปแล้ว ผมมาหาของที่นี่ เอ่อ ห้องนี้เปิดได้ ห้องนี้ก็เปิดได้ ตอนนี้คือสิ่งที่ผมหานะ คือปืนเลยฮะ เฮ้ย นี่มันทางออกข้างนอกว่ะ โอเค ผมเจอทางออก แต่ผมไม่แน่ใจว่าทางออก เอ้ย มันล็อกอยู่ครับ มันออกไม่ได้ เฮ้ย ตายแล้ว ตอนนี้คือผมหาปืนอยู่นะ ผมได้กระสุนมาสองกล่อง แต่ผมไม่มีปืนในการใช้ ข้างนอกนี่ออกไปไม่ได้ครับ ผมว่านะ ผมจะต้อง สู้ให้ถึงที่สุด ตรงนี้มันทางตันแล้วนี่หว่า ด้านหลังมีที่อะไรปะเนี่ย เจ้าตัวแกนม่าเนี่ย มันกินคนนะ เฮ้ย ผมมีความรู้สึกว่าผมจะเจอดีแถวๆนี้ โอ้ย อันนั้นอะไรวะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดครับ มันเหมือนกับว่าเป็นกุญแจอะไรสักที่หนึ่ง แต่ผมเก็บไม่ได้แล้วนะ มันเต็ม เฮ้ย ได้ยินเสียงว่ะ กูจะเจอปะเนี่ย เจอดีปะเนี่ย ที่นี่มีคราบเลือดด้วยนะ หลังนี่น่าจะซ่อนได้ แต่ในห้องนี้มีอะไรปะวะ สิ่งที่ผมหาได้ตอนนี้นะ มันน่าจะเป็นไอ้นี่ครับท่านผู้ชม พานท้ายปืน เฮ้ย เหี้ยแล้วไง เห็นกูปะเนี่ย เฮ้ย เหี้ยแล้ว เฮ้ย เหี้ย เฮ้ย มันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องง่ายเลยนะ ที่จะออกไปจากที่นี่ ตรงนั้นไปไม่ได้ ตรงนี้ก็ดันมามีเจ้าตัวผีอะไรนั่นอีก ตรงนี้มีกุญแจที่ล็อกไว้ แถวนี้มันมีของอะไรให้ผมหาหรือเปล่านะ มันไม่มีนะ ดูดิมันไม่มีชั้นไม่มีอะไรเลย นี่เปิดได้ป่าวะ ไม่ได้ครับท่านผู้ชม เจ้าไอ้นี่คืออะไรวะ สักอย่างหนึ่งแล้วกันครับ อ่านไม่ออก โอเค แต่ว่าถ้าตรงนี้ไปไม่ได้นะ ผมว่ามันน่าจะมีที่หนึ่ง ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้ครับ คือสิ่งที่เราต้องหาตอนนี้ก็คือเจ้าตัวครีมตัดโซ่ ตัดกุญแจป่ะ เอ้ยเดี๋ยว ตัดโซ่นั่นแหละ ว่าแต่เจ้าตัวกุญแจที่ผมเจอข้างบนนั่น มันน่าจะเป็นเบาะแสอะไรสักอย่างหนึ่ง เสียงเหี้ยอะไรวะ วิ่งก่อน เสียงนี้เป็นเสียงของผีผู้หญิงนั่น ที่นี่มันไม่ได้มีแค่เจ้าตัวแกรนม่าอยู่ มันมีผีตัวอื่นอยู่ด้วย มันมาจากไหนวะเสียงเนี่ย ฮะ เสียงนี้มันมาจากตรงไหนวะ แถวนี้เหรอ โอ้ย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  ไม่ได้นะท่านผู้ชม มันโคตรยากเลย อี พี นี้บอกเลยเป็น อี พี ที่แบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลย นี่อะไรวะเปิดได้ปะเปิดไม่ได้ ผมจะต้องหากุญแจครับ มันน่าจะมีเบาะแสอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนเลยห้องนั้น เนี่ยห้องเนี้ย ก่อนหน้านั้นมันน่าจะมีปืนอยู่แถวนี้นะ ผมเคยดูของต่างชาติครับท่านผู้ชม มันมีนะพวกปืนแถวเนี้ย เจ้าตัวเศษแก้วพวกเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันสามารถเก็บที่อะไรได้ป่ะเนี่ย ไม่ได้แน่ๆ แกนมามันไม่ปล่อยผมหรอกครับ ถ้าผมเจอว่าเนี่ย เฮ้ยมาป่ะ เฮ้ย เหมือนจะมาเว้ยเมื่อกี้ อยู่ไหนวะ เฮ้ย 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 ขึ้นไปด้านบน ขอ เอ้ย กูขึ้นตามมันมานี่หว่า ที่นี่มันมีรหัสผ่านด้วยนะ นี่อะไรวะ ก็บอกปืนนะเนี่ย เอาไปประกอบที่ไหนวะ ปืนครับ ลงไปข้างล่างก่อน ผมไม่รู้ว่ามันมีที่ประกอบที่ไหนนะครับ ผมต้องประกอบปืนนะจริงๆ ออกไปก่อน เอ่อ เราลองมาประกอบปืนตรงนี้ได้ป่าวะ ประกอบปืน ตรงนี้กับตัวนี้ มันเป็นปืนลูกซองเบลลี่ เอ็ม สี่ ครับ แต่ว่ามันต้องมีที่ประกอบนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเราต้องไปประกอบที่ไหน หรือว่าจะเป็นเจ้าตัวห้องผู้หญิงนั่น แต่ห้องผู้หญิงนั่นเนี่ย มันเฝ้าอยู่เลยนะ เราไม่สามารถไปได้ ตรงนี้เราเข้าไปได้นะ ผมจะเจอดีอีกวะเนี่ย อย่าไปนู่นแล้ว ทางฝั่งนู้นมันเป็นทางตันเนาะ มันเป็นทางตัน มันน่าจะมีที่ให้ผมประกอบ จริงๆเนี่ยประกอบได้ในใช้ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ผมไม่กล้าเดินไปฝั่งนู้น และตรงเนี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย ตรงนี้ มันต้องใช้ชะแลง ในการงัด ซึ่ง ผมไม่มีชะแลงนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มีห้องตรงนี้ว่ะ เพิ่งรู้ นู่นไง เฮ้ย มีน้ำมันครับตรงนี้ ตรงนี้มีถังน้ำมัน แล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่ง มีที่ไปอีกไหมวะ ไม่มีที่ไปแล้วนะ ตรงนี้มี ถังน้ำมันแล้วก็กระสุนครับ เราเก็บไม่ได้แล้วพวกนี้ เอ่อ ทำไงดีวะ เฮ้ย อย่าบอกว่ามุดตามกูมาไม่ได้นะเนี่ย เจ้าตัวแกนมาแกจะมาที่นี่ได้ไหมวะ น้ำมัน อุ้ยเฮ้ย เฮีย มันมาได้ปะวะ เหมือนจะมาได้นะ เฮ้ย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 ไม่ดีไอ้น้องไม่ดี ผมไม่รู้ว่าไอ้ห้องที่อีเนี่ยมันเฝ้าอยู่เนี่ยมันมีอะไรปะวะ ไปยัง ไปแล้วเว้ย กูไปแล้วห้องมึงมีอะไรวะ ปิดประตูแม่งเลยทีนี้ ที่นี่ มีอะไรบ้างจ๊ะ ขอดูหน่อยดิ นี่มันเป็นเหมือนกับว่าห้อง โอ้โห มาห้องเชือดซะแล้ว ผมมาห้องเชือดซะแล้ว ตายโหง โอ้ย มาปะวะ เฮ้ย เฮ้ย มันไปไหน ไม่อยู่ครับ มันน่าจะออกไปตามหาผมแล้วนะ แถวนี้แน่ๆเลยอะ มาแล้วครับ กูเข้าไปซ่อนเลย มันเจอเราปะเนี่ย มัน มันเป็นผีที่แบบเจอปั๊บ รู้ว่าซ่อนปั๊บ มันพังเข้ามาหาเราได้ปะวะ ไม่แน่ใจครับ มันมีเสียงฝีเท้าของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังมาที่มีท่องคาถาด้วยวะ มันไปแล้ว มีอยู่ทางเดียวก็คือต้องขึ้นไปห้องแกรนมาท่านผู้ชม ถ้ากูได้ลูกซองแล้วมึงเสร็จกูแน่อีดอก มาปะวะ โอเคมันไม่น่าตาม ต้องทำภารกิจแล้ว มันยากตรงนี้ครับมันยากตรงที่แบบว่ามันมันดักไว้สองที่ข้างล่างก็มีข้างบนก็มี แล้วผมไม่รู้ว่าเจ้าตัวลูกซองนี่เราจะต้องเอาไปประกอบที่ไหนวะ แกนมาไปนู้นแล้วเว้ย ขึ้นไปบนเลยแล้วกัน ใช่ครับมันน่ามันน่าจะไม่ได้ยินเสียงถ้าเราทำเสียงอะไรร่วงนะมันน่าจะไม่ได้ยิน ห้องน้ำว่ะ เนี่ย นี่ห้องนอน เฮ้ยรู้สึกไม่ดีว่ะ เฮ้ยเฮียมาป่ะ เฮีย โอ้โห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 รู้สึกไม่ดีเว้ย ซ่อนก่อนเลย เฮ้ยตอนนั้นมี พานท้ายปืนด้วยนะนั่นน่ะ เฮ้ยมาว่ะผ่านห้องไปแล้ว ผมเจอพานท้ายปืนนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะต้องประกอบยังไงโอ้โหมีด้ามใหญ่ด้วยนะท่านผู้ชม ผมเจออ่าพานท้ายปืนแล้วน่าจะเป็น ส่วนที่สำคัญที่สุด ของปืนนั่นเอง แล้วผมจะต้อง ออกยังไงวะ ฮะผมต้องออกยังไงวะ มึงก็สมจริงเกินไอ้หนู เฮ้ย เห็นนะเว้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งออกมาดิไอ้เหี้ย เดี๋ยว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  ดูให้แน่ใจก่อนว่าแกจะไม่เข้ามาที่นี่จริงๆ แต่ผมว่านะ แกไปแล้วเอาไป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  พร้อมแล้วทีนี้ โอเค ประกอบยังไงวะ เฮ้ย มีขวดแก้วตรงนี้ คือเอาง่ายๆนะ มันต้องมีที่ไว้ประกอบปืนครับ มาปะวะรู้สึกเหมือนจะเจอเนี่ย มันโผล่มาตรงนี้ได้นะ เฮ้ย คุ้นๆเหมือนจะมา มาปะเนี่ย เสียดายครับ อยากประกอบปืนแล้ว แต่มันหาห้องประกอบปืนไม่เจอว่ะ อี พี นี้บอกเลยว่าเป็น อี พี ทดลองนะ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว อี พี หน้านะผมจะเอาจริง มันต้องไปที่ไหนวะท่านผู้ชม ที่นี่มันล็อกหมดทุกที่เลยวะ กูเจอยายปะเนี่ย ห้องประกอบปืนกูอยู่ไหน ห้องประกอบปืนอยู่ไหนวะ นี่อะไรวะ เฮ้ย สักอย่างหนึ่งครับ ประกอบยังไงวะปืนเนี่ย ผมอยากประกอบปืนตอนนี้ เฮ้ย ผมต้องลง มาปะวะ มาแน่เลยเฮีย เสียงใกล้ขนาดนี้ มาจริงๆ เฮีย มันเจอว่ะ โอเคท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม พาร์ทที่สองครับ